จ้ะ ตอนนี้มาถึงที่บ้านแม่วองกันเลยว่า จะเข้าไปแอ่วที่บ้านแม่วองก่อนหมู่สี่ตำบลออนเหนือ มีน้ำตกเจ็ดจั้นตวย อ่า ตัดจะเป็น จะเข้าบ้านแม่วองกัน หมู่สี่ตำบลออนเหนือ ผมเคยมาสักเทื่อบ้านแม่วองนี่นะ ถนนมื่น อยู่ในเขตตำบลออนเหนือเหมือนกัน ถ้ามาเตือนแรกนี่เลยบ้านแม่วองนี่หน่อย ผมบาดามได้มา เซนนี่ก็เลยไปได้มา วันนี้จะได้ขับรถไปแอ่วในบ้านแม่วองอย่างไร นี่มีน้องควาย น้องควายกัน กันลูกควายอยู่นี่ แม่ควายอยู่นี่อ๋อ ให้ น่าขนาดเลย ลูกควายก็ไปจะได้กลัวคนเนาะ เนาะบ๊ายบาย งวะงวะนะฮะขนาดเลย อ่าให้ นะฮะขนาดเลย อุ้มเห็นน้อยได้ก่อน อ๋ออ๋อ เนี่ย แมว งะ ว้า ว้า งะ อ๋อให้มีแม่ควายตอนนี้โตกู้หนึ่งอ๋อให้ ลูกกำลังเกิดใหม่อ๋อให้ เสียดายบะหมี่ขนมฮื้อ อืม อืม อืมให้บะหมี่ขนมบ่ได้เอาเขาอย่ามาเฮือลูกกินดูขนาด กันนี่เดียว จะเอาป่อจะเอา เอาขนมเอาของกินมาฮื้อเนอะเอาผลไม้มาฮื้อเนอะ เนี่ยลูกนะ อ่ะ อ่า อ่ะอุ้มหน่อยเออ เออ อืม นะฮะขนาดเลย อ๋อไอ้ลูก อันนี้ป่อไม่ได้เอาผลไม้อย่างมาฮื้อเลย เป็นว่าลูกอยู่นี่กันอยู่นี่กันแก ดูแลลูกดีๆเนอะ อืม อืม ถ่ายรูปได้ละถ่ายนิ่งแล้วละ นะ เดี๋ยวจะมาใหม่นะลูกนะ ให้มาใหม่นะอ่า อืม ยายไปไหน ฮัลโหลเขาจะไปไหน อืม หูกามขนาดเลยเจ้ามูเหย อ้าวแม่ลูกตัวเนี้ยอ้าว อ่ะอ่ะ หูกามขนาดเลยนะจื้ออย่างนี้ ไผ่หูบอกผมเนอะ ลูกควายกับแม่ควาย กูนี่นะ อยู่ที่ปาก ถนนเข้าบ้านแม่วอง ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับอ๋อให้วันนี้ เดี๋ยวถ้าป้าผลไม้ก็จะซื้อมาให้ นะ นะ อืมนะฮะขนาดเลยครับเจ้าหมูเจ้าจุ่มเหยนะ เฮ้ย จื้ออย่างบอกผมกำเนอะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปแล้วนะลูก นี่ไปแล้วนะ ไปบ๊ายบาย ไปไปต่อครับ พระแม่ควายและดีใจ นะฮักคุณกู้ เดี๋ยวถ้าป้า ผลไม้เดี๋ยวจะซื้อผลไม้ไปฝาก ลูกควายกับแม่ควาย เดี๋ยวจะไปถาม พี่น้องบ้านแม่วองนี่ว่า ใครเป็นเจ้าของควายนี่ ผมได้ยินมาเหมือนแล้วนะ บ้านแม่วองเนี่ย แต่บ่ได้มาเพื่อ ลูกควายเขาจะมาอยู่ตรงไหน อ๋อคอกควายอยู่เนี่ย คอกควายหรือคอกงัวบ่ได้นะ อยู่แค่เนี้ย อันนี้เป็นถนนคอนกรีตแบบเก่าๆลาดยางอยู่ละ โอ้ร่มรื่นขนาดเลย สองข้างทางก็จะเป็นป่า ฮัลโหล โอ้ต้นไม้ร่มรื่นดีขนาด ถ้าเป็นเมื่อคืนนี่น่าจะเปลี่ยวนักแกเหมือนกันเนอะ ถ้าเวลา คนที่อยู่บ้านแม่วองนี่ไปเยกการแล้วพลิกมาตอดมืดนี่นะ นักแกกันเนอะมันเห็นไฟ ถ้าเห็นไฟเก่งตั้นนี่นะ ถนน ท่านนี้ก็จะเป็นถนนค่อนข้างเก่าอยู่นะ มีที่ใครเป็นบางจุด วัดบ้านแม่วอง มีป้ายบอก วัดบ้านแม่วอง โอ้ไปนี่จริงเนาะ ฟังเสียงรถอะไรก่อนเนอะ นี่ก็เป็นป่า เท่าที่ผมสังเกตหันนี่นะ อ่าป่าตานีนี่อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ขนาด ตอนนี้ก็จะมีตุ๊กตาเสืออยู่ตอนนี้บ่ฮู้ไผมาไหว้นะครับ มีตึงเสือมีตึงนกตึงไก่นี่ อ่าไปต่อ โอ้เป็นว่าถนนหนทางเข้าแม่วองเป็นม่วนจะอีลู อันนี้มีการปลูกป่า มีการบวกต้นไม้ด้วย อืม มีหมานี่สองตัว มีน้องหมาอยู่นี่สองตัวครับ ครับครับ บ้านแม่วอง ถึงแล้วครับบ้านแม่วอง อากาศเย็นเนาะ ถึงห้าร้อยเมตรถึงทางเข้า อืม ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับ โอ้อันนี้ตังมาไหนมั่วเนาะ เออถึงบ้านแม่วองแล้วครับ ถึงบ้านแม่วองแล้วโอ้ โอ้อันนี้เป็นศาลาเก็บของ อันนี้บ้านแม่วองลักษณะของบ้านแม่วอง จะมีคนอยู่ สวัสดีครับ โอ้โห เออ มีน้องหมาอยู่ เออ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ บ้านแม่วองนี่ มีหลายหลังก็ครับสวัสดีครับ
มีสามสิบ
มีสาวเจ็ดสาวแปดหลังก็หา
เซอร์เจสไปหลังเป็นมูซีหมดเลยเหรอ
ครับ สี่
อ๋ออันนั้นเป็นจดตัวเลขยังครับป้า
อ๋อขายบะขม
<laughs> เอาอย่างนี้
บะขม
บักโขมอ๋อมันขายบักโขมกะ
ครับ
กิโลกี่บาทนี่
โลสิบบาท
เออ กิโลสิบบาท
ครับ
บักโขมนี่นะ
ครับ
อ๋อที่เป็นแม่ตีหันโต๊ะให้มั้งเหรอ
ใช่
นั่นบ่หมุนก้าที่งดเนี่ย
อันนั้นหมูมื่นหัวเขาหมูมื่นนั่นก็ได้ขายเหมือนกันเนาะ
กะเออบักโขมมันเป็นจะได้ของพลอยน้อยป่ะ
เนี่ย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 
ไหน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 
เนี่ย
อ๋อนี่กะ
เนี่ยหน่วยเนี่ย
แล้วมันกินตัวนี้ได้เหรอ
เออกินกะกินกะต้มละเป็นต้มละ
ต้มละครบได้เนาะ
ว่ากับเปล่าเนี่ย
อ๋ออันนี้บักขม
โอ้โหเท่าก่อนแล้วกับเข้ากันอยู่ผ้าก็เท่า
เออ
อืม
เท่าเขาถึงมาถึง
ผู้เฒ่ามาเกานี่เป็นมากกัน
แล้วทีนี้มันมีต้นบักขมนักขนาดกะครับ
ครับมีต้นบุกขมต้นเมียงกาแฟกาแฟนี่อันดับหนึ่งเป็นปลูกกัน
อันดับหนึ่ง
ครับ
อ๋อ ต้องครบพอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกันเนอะ
ครับ
บอกแล้วก็เนี่ย
ครบพอกัน
ก็ไปไต่ยังไต่
อ๋อมันจะเป็นเจอี อ๋อเคยอันเคยกินละ เคยกินละเคยกินละ
จริงๆก็ขูดเป้าแล้วน้ำตาลใช้เขาอุ้ยเนาะแล้วก็เอาปนกันปะโถปนเอากับเข้ากัน
เก็บไว้ให้เตอะมัน
แต่มันยังบ่ขมครับ
มัน ถ้าเอานี่เสี่ยงแล้วเขาจะมาเอา
ขมน้อยๆเนาะ
ครับ
ถึงมาเอาจะนั่นอ่ะ
พึ่งพอพึ่งไว้ก็ได้ก็ นี่มันต้องรีบไว้เยอะไปทิ้งฮะ
แห้งก็กะมันแห้ง
ถึงเออถึงแห้งเหมาะ
เออพึ่งก็พึ่งดินนะ
อืม
ถ้าใส่ใจได้ตัวดินนี่นะดีกะที่ออกหอกเขาเน่า
เอาไว้อีมันนะ หมอกมันออก ขาว
สวัสดีครับพ่อครับ
มันเน่าออกหอกจะมอ
อย่างไรว่าอย่างไรก็บดีกันนะเขา
ถ้าเอาไปตากแดดแบบนี้มันจะแดงในมัน
ตากแดดกับบดี
ตากแดดบดีแดง
จะแดง
ใส่ใส่อุบะฮะ
ใส่ใส่อกผ้าใส่ใส่
ถ้าเขาเชื่อยังไงเปลือกมันเน่าละ
อกก็ตำดินนั่นน่ะไปแล้วพวก
กิโลสิบบาท
ครับ เนี่ยก็ได้แลปันผมได้สี่ร้อย
วันนี้ได้กี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยใครได้นักเหรือเปิ้น
ปุ่นไปเลี้ยง <laughs> ไปเลี้ยงมาเหนือปุ่นได้เก้าร้อยจน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คนนั้นได้ปันฝ่ายรู้นั่นน่ะ
อันนี้เป็นเซเว่นร้านเดียวในในหมู่บ้านกะ
ครับ
อ๋อจื่อ
บ่เชียงเดียวเมื่อวันนั้นก็บ่เชียงนะ
แล้วจื่ออย่างครับ
บ่ได้อยู่หลายวัน
ผมชื่อสมพลครับ
สมพล
ครับ
อยู่บ้านนี้กะ
ครับอยู่บ้านเนี่ย
หลังนี่ร้านนั่นเมียกะ
โอ้ นี่บ้านหน้าบ้านผมแต่อยู่เหนือ
อ๋อ
ที่สามแยกว่าทางขึ้นวัด
ข้างคือวัด
ครับ
มีวัดวัดเดียวเนี่ยเนาะ
มีวัดเดียวครับ
มีคนบอกผมว่าบ้านแม่วองมีน้ำตกอีกอะ
เอาเอามาให้ไก่ก็ได้ปะ
ครับมีครับเนี่ย
ด้วยมันไป
เนี่ย
ใกล้ใกล้
อ๋อน้ำตกเจ็ดจัน
ครับ ตกที่จันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้น้ำหนักอ่ะหน้าแรกได้มันหนัก
แล้วมันจะไปทางไหนอ่ะ
ก็ปาทางเขาหันดูมันไปมันยุบเลยเหีย
อ๋อ อ๋อทางนี้บ่ได้
ครับ
เออเอออ๋อตีจะบอกว่าห้าร้อยเมตรนะนะ
ครับ
มึงอ่ะ
ครับ
อ๋อ เออ <laughs> ผมขออนุญาตเตลเอลได้ก็ครับนี่
ฟัง ได้กะ
ได้กะ
ได้ก็ขึ้นบนก็เป็นวัด
ถ้าไปญี่ปุ่นก็วัดไปไปได้ก็วัดอยู่นี่ถ้าไปญี่ปุ่นก็ที่คันไดหนาก็ขึ้นหนึ่งวัดพุ่นน่ะ
วัดอยู่บน
ครับแล้วอันนี้เตียวไปก็อีพดตะเนี่ยไหมก็
รถบันไดหนักเนี่ย
รถหมดอ่ะ
ตึกตึกตะนี่แล้วกะ
ตึกตึกทางทางทางหมู่บ้านน่ะมันเราขึ้นนี่เนาะไปหอไปวัดนั่นเนาะขึ้นไปบนดอยน่ะ
อ๋อไปวัดพวกนะครับ อ๋อ
ขั้นแรกนี่เอารถไป วัดปัดเบือธรรมก่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปไว้ลงบันไดหนักก็ได้
มันเป็นไก่สองไก่นะ
ไปได้นาก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
นักก็บอกติดก็อันนั้นก็บอกนักอะไงอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
คลิป
แล้วเอาไปขายที่ไหน
ถามว่าอะไร ฮะ
เอาไปส่งไหน
ชงปุ่น
ก็มันจะขายกับมุกกา
จะไปต้มขายบ้านปะกะ
ที่บ้านไหนนี่
อยู่ไม่ท้ายนะ
ห้วยซ้ายไหน
ท้ายไม่ท้ายนี่ค่ะ
ปัญหาคนสายปุ่น
บ้านทาห้วยซ้ายนี่บ่ได้
อ่า
อ๋อนี่บ่ได้
บดได้อะไรเนาะ
เจ้าจะใกล้ๆอ่ะ
ได้ไก่แต่ไก่วะ
<laughs>
เขาเขาเป็นตาล อันนี้หวังแล้วไม่รู้ผมว่าแต่
ต้องมากันนั่นน่ะ
ก็หลวงแหละ
เออ
โอ้เจ้าโม
ก่อนเนี่ยโดนบวมไปพวกอ่ะ
เจอ ประคม ประคมของแต้
กี่โจ้เนี่ย
โอ้เมื่อก่อนนี้นะผมไปกาดแม่โป่งวะนะเปิ้นเอามาขายก๊อกสองก๊อกหรือวันน้อยเนาะ
เออ
อันนี้นี่เอา สิบกระสอบ
เก็บมานะ
เชื่อไปไปเชียงเถอะนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไป
หมดบ้านนี่นะเป็นสาม
ไปยัง
ไปเชียงไป
สี่ลำรถยนต์บุ่นอ่ะ
มาเสี่ยงเนี่ย
ถ้ามาเก็บขายนะ
ครับ
โอ
เจ้าห้อง
้
ต้มมาให้บัดนี้ก็เปลืองหลัวขนาดอะ
หลังเจ้านี่เพิ่งกับเก็บ เออ
อันนี้นะ
แม่น
มาต้มนี่ก็
ถ้ามันแบบปูนี่โตะหลัวใส่เตี้ยแทงน้ำ
บะปุ๊เหมาะบะล้ำเหมาะ เบลือแกนน้อยเขาไม่ค่อยได้อะ
แม่น
อันนี้อันนี้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออไปต้มจะได้
มันได้ต้อง ดิบ
ดิบอยู่
ครับ
ที่คือผมกินนั่น
นั่นน่ะชุกละ
สุกแล้วถ้าถ้าดิบมันจะขมกว่านี่ไหมก็
ครับ ครับ
ได้อยู่ได้
<laughs> ดิบกินไม่ได้ไหมอ่ะ
บอกว่ามา
ถ้ากินแล้วเป็นยังไงอะป๋า
ฮะ
ถ้ากินดิบเนี่ยมันเป็นยังไง
มันกินมาได้มันเกี้ยวก็เท่าเกี้ยวได้หาล้ำขมๆมันนี่ค่ะ
มันมันแข็งเนาะ
แข็งนี่
อ๋อ
กินน้ำจิ้มพอครบอะ
ลองของผมสักแกเนาะ
เดี๋ยวนะ
อ่าตีดิบดิบผมเคยหัว
ที่บอกว่าให้มันมันแล้ว
ผมว่าผมว่าใครลองพอไปดิบดิบไปจะกินแล้วมันจะรู้สึกยังไง ว่า <laughs> ใครหู้เนาะมันลองบ่หู้เนาะ อันนี้ดิบเนาะ
มันไม่ใจยังเหี่ยวนะ
กา
ไปล่างล่างล่างก่อน
ล่างก่อน
มันเนี่ย
ล้างนี่ก็
สมมติล่างผมกันมั้ง
เดี๋ยวก็ต้อง ถ้าลื่นได้อ่ะ
อยู่ไหนก็
กา อยู่ประภัยเจจ้างสันแปลงนี้
ว่าไฟ
ครับ วันนี้ตั้งใจไม่เอว
เดี๋ยวลูกหลานอยู่บ้าน
อยู่บ้านพ่อง
ตอนปีน
บอนปีนอ๋อ
จงเหรอเจ้าก็
อ๋อไอ้จงเขาจักอะปลาเล่งจง
เดี๋ยวเป็นอย่างโหเป็นห่วยเป็นยังไงเหรอ
อ๋อ เออแม่นแกเส้นประสาทนึงอะอ๋ออันนี้ดิฟเนาะ ถ้าผม อันนี้อันนี้เป็นพยานผมผมจะกินดิบเลยแม่ <laughs> จะดิบเป็นจะได้ใครจิ้มพอเนาะ
จิ้มพอครบ
ถ้าถ้าผมขับรถปีกว่าได้นะจ่วยผมครับเนอะ
นี่ไปปิ้นมานะเดี๋ยวนี้นะเคยไปเอียวก็ไก่ที่ชุด จะว่าไก่ที่ชุดก็ไก่
<laughs> ที่ไหน
วัดสี่ร้อย
อ๋อเคยมาแล้วครับ
ไปละ
ครับมาแล้ว
นี่จะลุกพุ่นมามาเดี๋ยวนี้นะ
ลูกปุ้นมากะ
ยังไม่ได้เข้าบ้าน
ขนาดลูกพูดมาแล้วยังได้เข้าบ้านเนี่ย
บลังเอาเมียวลาเพิ่มเลยแกปะ
มีผู้สองอัน
<laughs> โอ้กินได้อยู่กินได้อยู่
ได้
แต่มัน
มันจะมันๆหน่อยมันมันถ้าบางคนนี่ถ้ามึงอีสานนี่เขาจะกินดิบ
มันมันมัน ครับคนละรสชาติครับ
อืม
ของของดิบของซุกเลยเนาะ อืม
เอาไปเพื่อตัง
อืม
ท่านเดี๋ยวแค่แกสีส้มเลยท่านส่งแกนอยู่กัน
อืม
นี่นี่ นี่นี่สองแกนเดี๋ยว
อันนี้คือผมอะ
ให้กินนะดิบแต่กินนะ
เอาละ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กินเลยไปกินนิดหน่อยได้จะหักนะ
ผมมันหักได้เหรอ
โอ้ว่าเดี๋ยวมันบะทุกล้มกะ
ว่ามันไหน
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวบะทุกล้มอย่างมันจะหัก
ถ้ากินกินชุกไว้ก่อน
กินแล้ว
อ๋อกินซุกไว้ก่อนเนาะ
อืมชุกนี่มันชุกละ
หมูอะผมปักพิษตกแต่นี่ <laughs> ผมกินนี่ดิบเลยนะ
ของอันส่งตัวไหน
สามร้อย
อันนี้บกอติดตั้งไปพระบาทสี่ร้อย
เออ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 
เออผมเคยไปถ่ายอยู่เป็นเก็บข้างกลางนี่นะบกอ
เออข้างกลางเนาะ
ครับ อันนี้เก็บข้างกลางนี่เหรอ
รถมันยั่งยั่งเจ็บเพราะว่าไปบุกบ้านมึงพวกกันนี่วะ
แล้วแล้วแล้วปุ่นฮับซื้อกิโลแต่ไรครับซื้อกิโลแต่ไรครับบกอดิบ
ทำไมซื้อฮะก่อนมันกูเตือนนะว่าซื้อเป็น ลงลงลืมลืมนั่นหลายปีนะซื้อไปซื้อปิ้นที่ไม่แฮ่สิขุดวางอะ
อ๋อไม่ให้คุณว้างเมื่อเนาะ
เออ
แป้นพะโลนเนี่ยบ้าน
เนาะ
มากำซีห้าถังก่อน
เราได้หัวเนี่ย
โอ
ก็แป้น้
เข้าท่าเข้าท่า
ปอกเก็บมา
เป็นว่าเป็นปอเล่งนี่กันเนาะ
เออ
ผมเรียกเหมือนเปิ้ลเนี่ยผมเรียกเอสให้
อาจูเขาคนทางบ้านผมไม่อ่านนี่น้อยเอง
<laughs> ขอบคุณครับ